5 ไม้ด่างมงคลยอดนิยม ช่วยเสริมดวงและโชคลาภ 1. พลูด่าง ไม้เลื้อยลำต้นกลมและอ่อน รากเป็นรากอากาศ ใบเดี่ยวรูปหัวใจ โคนใบมน ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำ ชอบดินร่วน เป็นพืชที่เสริมมงคลในเรื่องการใช้ชีวิตที่ราบรื่น มีคนเอ็นดู มีคนรักคนหลง ช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม 2. พลูงาช้าง หรือพลูด่างอินเดีย เป็นไม้เลื้อยลักษณะอิงเกาะ ลำต้นสีเขียวอ่อน ใบเป็นใบเดี่ยว เรียงสลับลักษณะคล้ายรูปหัวใจปลายแหลม ใบมีลักษณะบิดเล็กน้อย สีเขียวและมีลายด่างสีขาว ไม่ควรปลูกในน้ำ เพราะรากเน่าง่าย ต้องปลูกในดินร่วน น้ำปานกลาง ปลูกในที่มีแสงแดดรำไรจะเจริญเติบโตได้ดี มีความเชื่อว่าปลูกแล้วจะเสริมเสน่ห์ทำให้ร่มเย็นเป็นสุข 3. พลูราชินีหินอ่อน เป็นไม้เลื้อยเนื้ออ่อน ใบเรียงสลับ คล้ายรูปหัวใจ โคนเว้าปลายแหลม ผิวใบด้านปนด่าง สีเขียวกับสีครีม ใบกระจายไปทั่ว ปลูกได้ทั้งในบ้านและนอกบ้าน นิยมในการซื้อมาแต่งสวนหรือตกแต่งหน้าบ้าน เพราะเป็นไม้ด่างที่เสริมเสน่ห์ให้เจ้าของบ้านและคนในบ้าน 4. เงินไหลมาเทมาด่าง เป็นพันไม้เลื้อยเมื่อโตเต็มที่จะยาว 10-20 เมตร ลำต้นกลมผิวเกลี้ยงสีเขียว มีรากออกตามข้อ ใบเป็นแฉก ปลายใบเรียวแหลม ใบมีสีเขียวและมีด่างสีขาว ปลูกได้ทั้งในและนอกบ้าน เมื่อมีอายุมากจะมีดอกคล้ายๆดอกของบอน คนไทยเชื่อว่าเป็นไม้มงคล ถ้าปลูกไว้ในบ้านจะทำให้ร่ำรวย 5. เปปเปอโรเมียด่าง เป็นไม้ล้มลุกแตกกอเป็นพุ่ม ลำต้นตั้งตรง กิ่งก้านสีเขียว ใบเดี่ยวลักษณะกลมหรือรูปไข่โคนมน ใบค่อนข้างหนา สีเขียวปนเทา ขอบใบมีลายด่างสีขาวนวล ใบมีลวดลายสวยงาม เป็นไม้ที่ชอบความชื้นและแสงแดดรำไร ขยายพันธุ์โดยใช้แยกกอปักชำ มีความเชื่อว่าเปปเปอโรเมียจะช่วยเสริมเรื่องความมั่นคงมั่งคั่ง และเสริมเรื่องเงินทอง